สดใสเริ่มต้นวันใหม่อยู่อย่างคนสูงวัยหัวใจไม่เคยแก่ ทำตัวสดชื่นกระปี้กระเป๋าแต่เตรียมดูแล หัวใจให้แจ่มใส ตรวจเช็คจิตใจให้แข็งแรงออกกำลังฟิตร่างกายในโลกใบใหม่ยังต้องเรียนรู้กันต่อไป ท่องเที่ยวโรงเรียนออนไลน์พบปะเพื่อนญาติมิตร เดินสายทำบุญ พอปลูกต้นไม้เล่นอินเทอร์เน็ตคบเพื่อนในเฟซบุ๊ก แชร์แชทเล่นไลน์ ว่างนั่งสมาธิกันโลกบางครั้งก็วุ่นวายเรียนรู้กับสิ่งใหม่สนุกเข้าไว้ได้ทุกครา สุขกายสุขใจอย่างนี้อยู่อย่างชาญชรา
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการชาญชรา รายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาเตรียมความพร้อมเพื่อก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุด้วยความรู้และปัญญาค่ะ คุณผู้ชมคะ คนเราไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงสิ่งที่เราจะต้องพบเจอในยามที่เรานั้นก้าวสู่สังคมสูงวัยนั่นก็คือวัยทองค่ะ วัยทองเกิดขึ้นแน่นอนทั้งสภาพร่างกายและจิตใจของเราจะต้องเปลี่ยนอย่างแน่นอนนะคะ แล้ววิธีการดูแลของเราจะต้องทำอย่างไรบ้าง วันนี้เราจะมาพูดคุยค่ะ กับนายแพทย์วันชาติ ศุภจัตุรัสนะคะ ท่านเป็นอดีตนายกแพทยสมาคมโลกค่ะ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วนะคะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณหมอคะก่อนอื่นต้องขออนุญาตถอด
โอเคครับ
หน้ากากอนามัยสักครู่นะคะ
ครับ
เนื่องจากว่าเรานั้นได้เว้นระยะห่าง
ครับ ครับ
นะคะ ในการพูดคุยพอสมควรแล้วนะคะ
ครับ
เพื่อที่จะให้การสนทนาของเรานั้นชัดเจนมากขึ้นค่ะ
ครับ
คุณหมอคะ
ครับผม
ถ้าพูดถึงวัยทอง โอ้โห <laughs> ต้องบอกว่าเป็นคำที่หลายๆคนตกใจกลัวไม่อยากให้มาถึงเลย อยากจะรู้เหลือเกินค่ะ คุณหมอคะว่าวัยทองคือวัยที่จะต้องมีอายุตั้งแต่เท่าไหร่คะ
ความจริงไม่น่ากลัวเลยนะวัยทองทุกคนก็อยากได้ทองเนาะ แต่ว่า
<laughs>
คำว่าวัยทองเนี่ยนะครับก็คือว่าเราได้ผ่าน ชีวิตมาระยะหนึ่งละ ถ้าเรามองดูชีวิตมนุษย์เนี่ยนะครับมันเหมือนกับระฆังคว่ำ
ค่ะ
มันมีขาขึ้น แล้วก็ไปอยู่ข้างบนแล้วก็ขาลง
ค่ะ
ขาขึ้นนี่กันนะครับในระยะ1ปีแรกนี่เราเรียกว่าทารก1ปีไปถึง15ปีเนี่ยเรียกว่าเด็ก
ค่ะ
15 ปีถึง30 ปีเนี่ยเป็นวัยทำงานเราเรียกว่าวัยทำงานแล้วนะครับ แล้วก็พอ50 ปีเนี่ยเราเริ่มลง นะครับพอเริ่มลงเราก็เรียกว่าเป็นวัยเรียกว่าวัยสูงอายุ นะครับพอ70ไปแล้ว80เนี่ยนะครับเราเรียกว่าวัยชรา
ค่ะ
นะครับแต่ว่าในระหว่างนั้นเนี่ยร่างกายเราเนี่ยก็จะมีการพัฒนาใช้ทรัพยากร ทั้งอาหารที่เราทานเข้าไป นะครับซึ่งถ้าโบราณเขาก็เรียกว่าธาตุดิน นะครับธาตุน้ำ ธาตุลมเนี่ยก็คือการหายใจ
ค่ะ
เอาออกซิเจนเข้าไปแล้วก็เผาผลาญอาหารทำให้เกิดพลังงานในเซลล์ นะครับแต่ที่สำคัญที่สุดอันหนึ่งซึ่ง เรามักจะมองข้ามไปก็คือพัดลมที่เราพัดเตาให้ไฟมันแรง
อืม
ไอ้พัดลมมันเนี่ยครับคือฮอร์โมน
มันหล่อเลี้ยงเราอยู่
มันหล่อมันทำให้ร่างกายเราเนี่ยสามารถจะสร้างพลังงานได้เต็มที่
ค่ะกระฉับกระเฉงอืม
นะครับทีนี้ไอ้ฮอร์โมนเนี่ยมันมีขาขึ้นขาลงตามอายุเราเหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะเด็กๆเกิดมาก็ฮอร์โมนน้อยหน่อยแล้วก็ค่อยๆพัฒนาพอจะเริ่มเข้าวัยสัก 15-16 สุภาพสตรีก็จะเริ่มมีความรู้สึกว่า มีประจำเดือน
ค่ะ
นะครับนั่นแสดงว่าเริ่มมีฮอร์โมนและอีสโตรเจนทำงาน
อืม
ผู้ชายเองก็เริ่มมีความรู้สึกทางเพศนะครับก็เทสโทสเตอโรนก็ทำงาน
ค่ะ
ทีนี้พอฮอร์โมนมันทำงานขึ้นไปถึงระยะที่ทำงานเต็มที่เนี่ยก็คือวัยทำงานเนี่ยนะครับก็เนื้อหนังมังสาก็แข็งแรง
อืม
นะครับผิวหนังเต่งตึง
ค่ะ
ไม่ย่อไม่หย่อนอะไร แต่พอ50ไปแล้วก็เริ่มมี
ถดถอยลงไป
เรื่องมีถดถอยหนังเหี่ยว
อืม ค่ะ
ตีนกาเริ่มขึ้น
<chuckles>
นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเซลล์เนี่ยมันเริ่มได้รับฮอร์โมนน้อยลงน้อยลง
อืม
นะครับทีนี้ในสุภาพสตรีเนี่ยเราก็จะเห็นชัดกว่าผู้ชาย ก็คือว่าพอฮอร์โมนอีสโตรเจนหมดก็คือประจำเดือนหมด นะครับก่อนจะหมดจะกระปิดกระปลอยนิดหน่อยแล้วก็ค่อยๆหมดไป
ค่ะ
ตอนนั้นนะครับที่สุภาพสตรีเราเรียกว่าเข้าสู่วัยทอง ส่วนสุภาพบุรุษเนี่ยอาจจะช้ากว่าผู้หญิงนิดหนึ่งผู้หญิงก็ประมาณสัก47 48 ไปปลาย40ผู้ชายเนี่ยอาจจะไปถึง 50-60 ได้
ค่ะ
นะครับก็จะช้านิดหนึ่งนะครับทีนี้การเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันเปลี่ยนที่ฮอร์โมน <coughs> นะครับ พอฮอร์โมนเราเนี่ยโดยเฉพาะฮอร์โมนอีสโตรเจนเนี่ย มันจะเป็นตัวที่อุ้มน้ำเพราะฉะนั้นผิวหนังเราจะเต่งตึงตอนหนุ่มๆสาวๆ
ค่ะ
แต่พออายุมากเข้าฮอร์โมนลดลงเนี่ย ผิวหนังก็เริ่มจะมีรอยย่นนะครับเริ่มมีเห็น รอย ตีนกงตีนกาอะไรต่างๆเกิดขึ้น ตรงนั้นนะครับที่เราเรียกว่าฮอร์โมน ลดลง คุณสมบัติของฮอร์โมนเนี่ยนอกจากทำให้เกิดการอุ้มน้ำน้อยลงผิวหนังเหี่ยวขึ้นเนี่ยนะครับมันยังมี ส่วนที่ทำให้เกิดอวัยวะต่างๆเนี่ยทำงานน้อยลงด้วย
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะทางสมอง นะครับซึ่ง เมื่อฮอร์โมนน้อยลงแล้วเนี่ยเข้าสู่วัยทองเนี่ยนะครับความจำก็จะค่อยๆลดลงที่มันลดลงเนี่ยส่วนหนึ่งเกิดจากฮอร์โมนด้วยอีกส่วนหนึ่งก็คือเลือดที่ไปเลี้ยงสมองเนี่ย
ค่ะ
มันน้อยลงเพราะว่าเส้นเลือดเราใช้ไปนานๆเนี่ย
ค่ะ
นะครับมันก็จะเหมือนกับท่อประปาใช้ไปนานๆมันก็จะตีบตัน
อื
นะครับเส้นเลือดก็เหมือนกัน
มันก็จะไม่ได้คล่องเหมือนเดิม
มันก็เลือดจะไปเลี้ยงสมองน้อยลงทำให้เซลล์เนี่ยได้ธาตุลมก็คืออากาศ
ค่ะ
หรือออกซิเจนเนี่ยน้อยลงเพราะฉะนั้นการเผาผลาญก็จะไม่ดีเท่าที่ควร นะครับอันนั้นก็จะเข้าสู่เขาเรียกว่าวัยทอง
ค่ะ
ทั้งผู้หญิงผู้ชายก็จะเกิดอย่างเดียวกันผู้หญิงเนี่ยเห็นชัดครับคือประจำเดือนหมดผู้ชายก็จะมีความรู้สึกทางเพศลดลง
ค่ะ
นะครับ
อันนี้เราสามารถสังเกตจาก
สังเกตตัวเองได้ครับ
ฮอร์โมนร่างกายของเราได้เลยว่ามีการเปลี่ยนไปอย่างไร
ครับผม
ค่ะคุณหมอคะถ้าเทียบเป็นอายุเฉลี่ย จะนับว่า
อายุเฉลี่ยเนี่ยอย่างที่ผมได้เรียนแล้วว่า แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
คุณสมบัติหรือว่าความสามารถของแต่ละคนเนี่ย จะไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยเนี่ยก็จะอยู่ ถ้าสุภาพสตรีก็ประมาณ40 ปลายๆ 47 48 ส่วนผู้ชายเนี่ยอาจจะไปถึง50
ค่ะ อืม
กว่า
ขึ้นอยู่กับสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและสมบูรณ์ด้วย
สุขภาพร่างกายด้วยถ้าคนที่แข็งแรงสมบูรณ์ ร่าเริงแจ่มใส
ค่ะ
นะครับไม่เป็นคน เศร้าสร้อย
ค่ะ
ไม่เป็นคนที่มีอารมณ์ เฉื่อยชาเนี่ยนะครับก็จะอยู่ได้นานหน่อย
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าหากว่าร่างกายเราไม่แข็งแรงอาหารไม่สมบูรณ์จิตใจเราเศร้าสร้อยมันก็อาจจะไปเร็วหน่อย
<chuckles> ค่ะ
ครับ
ขึ้นอยู่ทั้งสุขภาพร่างกายแล้วก็จิตใจเลยวิธีการสังเกตค่ะวัยทองของผู้หญิงกับผู้ชายแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนคะคุณหมอ
ถูกต้องครับ ของผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยนะครับจะมีความแตกต่างกัน ส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าเราสังเกตให้ดีนะครับผู้หญิงเนี่ย โดยเฉพาะ สุภาพสตรีไทยเนี่ยนะครับจะรับผิดชอบมาก
อืม
จะมีความเครียดมาก
ภาระที่หนักหน่วง
นะครับเพราะฉะนั้นอารมณ์จะไปก่อนจะหงุดหงิด
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับจะมี ผิดหูผิดตาหงุดหงิดนะครับอารมณ์เสียง่ายเร็วกว่าปกติ
<laughs> อืม
นะครับส่วนผู้ชายเนี่ยนะครับก็จะมีความรู้สึก เรียกว่า ทางเพศเนี่ยจะน้อยลง นะครับแล้วก็เชื่องช้าลง
ค่ะ
นะครับความจำ ความคิดความอ่านก็จะด้อยค่อยๆด้อยถอยลง นะครับ เคยจำอะไรได้ พอเวลานี้ก็จำได้สั้นลง
ค่ะ
นะครับออกจากห้องไปแล้วกลับมาที่ห้องเอ๊ะฉันเข้ามาทำอะไรอะไรอย่างนี้ก็เกิดอย่างนั้นได้
<chuckles> ค่ะ
นะครับอันนั้นก็เป็นความรู้เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดในชีวิตของคนที่มีอายุมากขึ้นซึ่งเกิดจากการที่สมองเลือดไปเลี้ยงน้อยลงรวมทั้งฮอร์โมน พัดที่เราพัดเตานะครับมันก็ไฟมันก็มอดลงหน่อย
อืม
นะครับเพราะว่าเซลล์เนี่ยเวลาเราได้รับ ออกซิเจนได้อาหารเข้าไปเนี่ยมันจะเผาผลาญ ในเซลล์ที่เรียกว่าที่ไมโตคอนเดรียจะเป็นเหมือนกับโรงผลิตพลังงานนะครับก็จะสร้างกระแสไฟฟ้าขึ้นมานะครับกระแสไฟฟ้านี่เหมือนกับแบตเตอรี่ครับสมัยก่อนแบตเตอรี่ที่เราซื้อมาเนี่ยยังใช้ไม่ได้ต้องมาชาร์จไฟก่อน
อืม
ถึงจะใช้ได้ถึงจะมีไฟนะครับทีนี้ถ้าแบตเตอรี่ไฟยังไม่มีเนี่ยนะครับมันจะมีตัวเอนไซม์ตัวที่เราเรียกว่า AMP คือไม่มีไฟ
ค่ะ
พอเราชาร์จไฟเข้าไปมันจะเติมฟอสเฟตเข้ามาอีกตัวหนึ่งกลายเป็น ADP ไดคือ2ตัว
อืม
นะครับพอแบตเตอรี่เต็มเนี่ยเขาเรียก ATP เป็นไตรฟอสเฟตมีฟอสเฟต3ตัวตรงนี้แบตเตอรี่เต็มเลยสตาร์ทชึ่งติดสตาร์ทชึ่งติด
อืม
แต่ถ้าพอใช้ไปนานๆเข้าแบตเตอรี่มันเริ่มเสื่อมก็คือ ATP มันจะเปลี่ยนเป็น ADP เนี่ยมันจะแก๊ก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 นะครับ
<laughs> มันจะไม่ติดเหมือนตอนแรกแล้ว
มันจะไม่ติดแต่ถ้า AMP เมื่อไหร่ก็คือ ไม่มีเสียงอะไรเลย นะครับอันนั้นคือพลังงานของเรา นะครับตอนที่เราเป็นอายุเยอะๆแล้วเนี่ยไอ้พลังงานนี้มันจะค่อยลดลง
ค่ะ
ครับ
คุณหมอคะนอกจากอารมณ์ที่แปรปรวนยังมีปัญหาใดที่เป็น สิ่งที่ ทำเรียกได้ว่าสร้างปัญหาให้กับผู้ที่อยู่ในช่วงวัยทองอีกบ้าง
ครับ ก็คือหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าสมองเราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงจากระดับฮอร์โมนด้วยจากออกซิเจน
อืม ค่ะ
อาหารที่เข้าไปด้วยเนี่ยนะครับก็ความจำ
อืม
นะครับ ความจำเนี่ยจริงๆแล้ว เวลาเราได้รับเนี่ยเราจะมีความจำในสมองเราจะเก็บ memory เก็บความจำตรงนี้ได้แต่ในคนสูงอายุเนี่ยความจำที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยจะเสียก่อน
ค่ะ
แต่จะไปจำอะไรในอดีตเนี่ยได้เยอะมากเลย
อืมค่ะ
เวลาพูดอะไรปุ๊บเนี่ยนึกว่าอะไรนะครับนอกจากหูไม่ดีแล้วตาไม่ดีแล้วยังเก็บไอ้ความจำตรงนี้ได้ไม่ดีเท่าที่ควร
ค่ะ
แต่ว่าไอ้ส่วนที่เรารับมาตั้งนานแล้วเนี่ยมันจะอยู่ส่วนลึกของสมอง
อื
เมื่อมันอยู่ส่วนลึกของสมองเนี่ยมันจะจำได้แม่นกว่า
ม ค่ะ
เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุหรือเข้าสู่วัยทองเนี่ยเขาจึงบอกว่า ชอบพูดแต่เรื่องเก่าๆนะครับก็นี่ก็เป็นธรรมดานะครับเพราะว่าเรื่องใหม่ๆบางทีพูดไปแล้วเมื่อเช้ากินข้าวกับอะไรลืมไปแล้ว
ค่ะ
นะครับแต่จำได้เมื่อ10
<laughs>
ปีที่แล้ว
จำเรื่องในอดีตได้
นะครับครับอันนี้ก็เป็นความเปลี่ยนแปลงนอกจากนั้นเนื่องจากเซลล์เราเนี่ยมันขาดพลังงาน นะครับการขับน้ำออกจากเซลล์อะไรต่างๆเหล่านี้มันก็ทำให้ผิวหนัง อาจจะมีรอยย่นมีเหี่ยวหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือฮอร์โมนหลายตัวครับจะไปช่วยให้เกิดการ เก็บสะสมของแคลเซียมที่กระดูก
อืม
เพราะฉะนั้นในผู้สูงอายุเนี่ยนะครับจะมีปัญหาใหญ่ก็คือกระดูกพรุน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ข้อต่อเสื่อม
ค่ะ
ข้อต่อเสื่อมเนี่ยมันอยู่ที่การใช้งานของชีวิตเราด้วยถ้าในวัยทำงานเราทำงานเยอะเนี่ยเหมือนกับเราถูกตอกเสาเข็มอยู่ตลอดเวลานะครับไอ้หัวเสาเข็มมันก็จะบานออกเขาเรียกกระดูกงอก
อืม
นะครับก็จะเป็นที่กระดูกสันหลังกระดูกข้อเข่า นะครับก็จะเกิดขึ้นในคนสูงอายุ นะครับแล้วก็ความที่สมองได้รับเลือดไปเลี้ยงไม่พอเนี่ยการทรงตัวอาจจะไม่ดี
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นเรื่องซึ่งต้องระวังในผู้สูงอายุนะครับ
เมื่อสภาพร่างกายถดถอยลงไปผู้สูงอายุหลายๆท่านเลือกที่จะนำตัวช่วยมาช่วยค่ะคุณหมอคะอย่างเช่นอาหารเสริม หรือว่าอะไรต่างๆที่โฆษณาอยู่นำมาช่วยตรงนี้คุณหมอคิดว่าช่วยได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรคะ
ครับ ผมเรียนด้วยความเคารพเลยนะครับไม่ได้ไปต่อต้านการตลาดอะไรแต่ว่า เมืองไทยไม่ต้องไปกลัวอาหารขาดหรอกครับ
อืม
ขอให้ทานทุกอย่าง
ค ค่ะ
นะครับอย่าไปเลือกทานอย่าไปรังเกียจโน่นไม่เกลียดนี่ไม่กินผักไม่กินหมูไม่กินเนื้อไม่กินปลาไม่กินไก่ ทานตามที่ร่างกายต้องการโดยที่ว่าไม่ใช่มากเกินไปนะครับอาหารเสริมเนี่ย ที่เป็นซุปไก่มาขายเนี่ยนะครับจริงๆมันก็คือไก่นั่นแหละถ้าเราทานให้มากพอ
อืม
นะครับให้เพียงพอมันก็ได้ซุปไก่มาแล้วนะครับแต่ว่านั่นแหละครับบางครั้งเนี่ยเราไม่ ผู้สูงอายุหรือผู้ไม่สบาย อาจจะกลืนลำบาก
อืม
ฟันไม่ดีก็ทานตรงนั้นเข้าไปก็จะช่วยนะครับแต่ว่าก็ไม่อยากให้ไปบอกว่ามันมีความจำเป็นต้องทานมากนักนะครับแล้วก็ การที่จะต้องไปเสริมฮอร์โมนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ต้องระมัดระวัง นะครับเพราะว่าฮอร์โมนจริงๆเมื่อเราร่างกายเราฮอร์โมนมันลดลงการเติมฮอร์โมนก็อาจจะช่วยทุเลาอาการ
อืม
แต่อันนี้พูดเลยนะครับขีดเส้นใต้เลยอย่าใช้เองครับ
อืม
ต้องปรึกษาแพทย์
ค่ะ
เพราะว่ายาที่เข้าฮอร์โมนทั้งหลายแหล่เนี่ยมันกระตุ้นการทำงานของเซลล์ เซลล์อ่อนมันก็ถูกกระตุ้นด้วยเพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นมะเร็ง
อืม
มันจะกระจายเร็วมาก
ค่ะ
ถ้าได้รับฮอร์โมน นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังครับโดยเฉพาะสุภาพสตรีเต้านมมะเร็งเต้านมมะเร็งปากมดลูกผู้ชายก็มะเร็งต่อมลูกหมาก
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้ก็จะเกี่ยวนะครับถ้าได้รับฮอร์โมนเข้าไปเยอะๆ
อืม
ก็อาจจะเกิดได้
บางทีร่างกายเราเนี่ยสมบูรณ์แข็งแรงอยู่แล้วแต่เราอาจจะกังวลไปเองว่า
ครับ ครับผม
เรายังมีไม่เพียงพอไปฉีดสเต็มเซลล์นู่นนี่นั่นบางทีก็อาจจะทำให้ส่งผลเสียมากยิ่งขึ้น
ครับ ครับ ครับแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือต้องเข้าใจชีวิตนะครับ
อืม
เราจะหนุ่มไปตลอดกาลมันไม่ได้
มันคือสัจธรรมคุณหมอ
นะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีเวลาหนึ่งซึ่งเราก็ต้องยอมรับอ่ะมันเป็นมาไอ้อะไรขาลง
ค่ะ เนาะ ค่ะ
ของไอ้ระฆังก้อนนี้
เหมือนกราฟที่คุณหมอบอกค่ะ
นะครับแต่ว่าเราอาจจะทำให้ช้าลงได้ถ้าเราทำตัวได้ถูกต้องตั้งแต่ยังหนุ่มๆ
ค่ะ
การดูแล เรื่องของวัยชราเนี่ยอย่าไปดูแลตอน60หรือเกษียณแล้ว นะครับจะต้องดูแลตั้งแต่ยังหนุ่มๆเลยต้องออกกำลังกายต้องทานอาหารให้ดีอย่าไป
อืม
ทานสิ่งที่ทำร้ายร่างกายบุหรี่สุรายาเสพติดเหล่านี้ทำร้ายร่างกายทั้งสิ้นนะครับทานอาหารให้เหมาะสมออกกำลังให้เพียงพออารมณ์ให้ดี นะครับแล้วก็ อยู่ในที่อากาศ
ปลอดโปร่ง
ดีๆปลอดโปร่งนะครับร่างกายเราต้องการการสร้างพลังงานจากตรงนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นการสร้างดูแลร่างกายเนี่ย กรุณาอย่ามาดูแลตอน60ครับต้องดูตั้งแต่หนุ่มเลย
อืม
นะครับเพราะอะไรมันเสียไปแล้วเนี่ยนะครับมันคืนยากเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
ก็เริ่มต้นดูแลตั้งแต่ยังหนุ่มสาวเลยจะดีที่สุดคุณหมอคะทีนี้ในเรื่องของ
ครับ
วัยทองต้องบอกว่าสภาพทั้งจิตใจร่างกายเปลี่ยนไปแน่นอน
ครับ
อารมณ์แปรปรวนการอยู่ร่วมกันกับคนหมู่มากอยู่ร่วมกันกับคนในครอบครัวอาจจะเกิดปัญหาคุณหมอมีอะไรอยากจะแนะนำตรงนี้บ้างคะ
ครับ ครับก็คนเราเนี่ยนะครับถ้าหากว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะหนึ่งสุขภาพต้องแข็งแรงสองเศรษฐกิจต้องดี นะครับอันที่3ก็คือเรื่องของสังคม นะครับเพราะฉะนั้นการดูแลสุขภาพผมบอกแล้วต้องดูแลตั้งแต่หนุ่มตั้งแต่เด็กๆนะครับการดูเศรษฐกิจนี่ก็ต้องดูเหมือนกันเพราะเราอายุมากแล้วเราเกษียณอายุแล้วเราแก่แล้วเราทำงานไม่ได้แล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายจะเอาจากที่ไหน
อืม
ต้องรู้จักออมครับ
ค่ะ
เวลานี้รัฐบาลก็จัดกองทุนออมแห่งชาติที่เรียกกอช
ค่ะ
นะครับก็สามารถจะเริ่มออมได้ตั้งแต่อายุ15ก็เริ่มออมได้แล้วไปถึง60นะครับแล้วท่านก็จะมีเงินใช้ตอนเกษียณหรือตอนอายุมากอันนั้นเป็นเรื่องของเศรษฐกิจส่วนเรื่องสังคมนี่ก็กรุณาอย่าทิ้งสังคมมีเพื่อนมีญาติพี่น้องนะครับมีครอบครัวที่มีความสุขก็จะทำให้คนที่อายุมากเนี่ยอยู่ด้วยมีความสุข
อืม ค่ะ
นะครับจนกระทั่งถึงสิ้นต้นบั้นปลายชีวิตนะครับก็อย่าไปคิดว่าฉันจะอยู่คนเดียวนะครับยังไงมนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมเราต้องมีเพื่อนต้องมีคนอยู่ด้วยกันครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะเมื่อก้าวเข้าสู่วัยทองแล้วคุณหมอคะจำเป็นไหมที่จะต้องไปพบแพทย์เลย
เพราะฉะนั้น ผมคิดว่าพอ60ไปแล้วเนี่ยนะครับเขาบอกเลยว่าควรจะให้ตรวจร่างกายสักปีละอย่างน้อย2ครั้ง
อืม
เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นกลุ่มเสี่ยงที่อะไรมันจะเกิด
ค่ะ
นะครับบางทีเราก็ไม่ได้สนใจ
อืม
นะครับเราไปรู้อีกทีก็เอาเป็นมะเร็งไปแล้วเพราะฉะนั้นก็ตรวจร่างกายซะครับเพราะร่างกายเนี่ยมันมีทั้งเรื่องปอดเรื่องหัวใจเรื่องฮอร์โมนเรื่อง
อืม
การหมุนเวียนของเลือดนะครับเรื่องของโรคต่างๆก็ควรจะไปพบหมอครับอย่างน้อยปีละ2ครั้ง
ค่ะ
แล้วก็อย่าไปกลัวหมอรู้ว่าเป็นอะไรบอกไปเลยครับว่ามีอาการยังไงบ้างหมอก็จะช่วยวินิจฉัยให้
ค่ะคุณหมอคะคนในครอบครัวมีส่วนช่วยยังไงได้บ้างคะ
โอ้ช่วยเยอะเลยครับ คนไทยเราเนี่ยดีกว่าฝรั่งเยอะเลยเพราะคนไทยเราเนี่ยใช้เป็นครอบครัวใหญ่
อืม
เราได้วัฒนธรรมไม่ทราบว่ามาจาก เมืองจีนหรือเปล่าคือกงสีนะแต่ว่าเราก็อยู่กันบางทีตั้ง
ค่ะ
3-4 ชั่วอายุคนนะอยู่ในครอบครัวเดียวกันเนี่ยอันนั้นเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ความสัมพันธ์ในครอบครัวนี่ก็คือคนใกล้ชิดเนี่ย
ค่ะ อืม
นะครับก็เป็นสิ่งซึ่งช่วยให้ผู้สูงอายุนะครับมีความสุขมากๆเลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะท้ายนี้อยากจะให้คุณหมอค่ะฝากกำลังใจไปยังผู้สูงอายุทุกท่านเลยค่ะ
ครับผู้สูงอายุครับ เมื่อท่านเข้าสู่ผู้สูงอายุแล้วเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่าท่านจะไม่มีความหมายนะครับท่านยังช่วยสังคมช่วยลูกหลานได้เยอะนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ ประสบการณ์ที่ท่านมีอยู่ก็ถ่ายทอดให้เด็กๆนะครับเวลานี้เรามีโรคโควิดนะครับผู้สูงอายุความต้านทานน้อยลงเป็นอยู่ในกลุ่มเสี่ยงก็ต้องระวังนะครับเรื่องของโควิดเนี่ยนะครับแล้วก็เรื่องของการดูแลสุขภาพตัวเองต้องออกกำลังกายไว้นะครับอย่าไปปล่อยให้ ร่างกายอ่อนแอนะครับแล้วก็เสี่ยงต่อโรคภัยไข้เจ็บนะครับก็ด้วยความหวังดีครับอยากจะให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีเพราะคนเหล่านั้นถ้ามีสุขภาพที่ดีแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายมันจะน้อยลง นะครับแล้วก็ความพึ่งพาคนอื่นที่จะต้องมา ใช้เวลามาอยู่กับเรา นะครับเป็นภาระกับคนอื่นนะครับถ้าเราแข็งแรงเราก็ไม่เป็นภาระกับใครครับผม
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะข้อมูลดีๆจากคุณหมออย่างสูงค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
คุณผู้ชมคะเมื่อเราก้าวเข้าสู่วัยเกษียณนะคะสิ่งที่สำคัญอีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือการออมค่ะการที่เรามีการวางแผนการใช้ชีวิตตั้งแต่เรายังหนุ่มสาวนะคะเวลาวัยเกษียณค่ะเราก็จะได้มีกินมีใช้วันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆมาฝากนะคะในช่วงรู้ให้เชี่ยวไปชมคลิปจากกรมกิจการผู้สูงอายุกันค่ะ
รู้ให้เที่ยว
นี่จ้ะ ของขวัญวันเกิดของหนูในปีนี้
ขอบคุณค่ะคุณยาย
เราต้องเริ่มออมเงินตั้งแต่หนูเด็กๆ เก็บเงินไว้เยอะๆนะหลาน
ทำไมเหรอคะ
ถ้าหนูเริ่มเก็บเงินแต่เด็กๆ ต่อไปหนูจะมีเงินเอาไว้ใช้เมื่อโตขึ้น
หนูจะได้มีเงินเก็บแล้วก็อยู่สบายแบบคุณตาคุณยายใช่ไหมคะ
ใช่จ้า งั้นหนูลองดูนี่เลย
คนเราทุกคนต่างต้องการเงินเพื่อดำรงชีวิต ซึ่งถ้าหากคุณไม่ใช่คนที่มีทรัพย์สมบัติเหลือเฟือล่ะก็ การทำงานเพื่อหาเงิน คือสิ่งที่จำเป็นสำหรับคุณอย่างไม่ต้องสงสัย เพราะการทำงานคือสิ่งที่จะทำให้เรามีรายได้ อีกทั้งยังได้รับประสบการณ์ ซึ่งอาจจะมีประโยชน์เมื่อถึงวันที่ไม่ได้ทำงานแล้ว บางครั้งอาจทำให้ค้นพบพรสวรรค์ หรือได้พัฒนาทักษะที่แตกต่างออกไป จนอาจพาไปสู่การพบอาชีพที่ใช่ หรือมั่นคงได้ในอนาคต แต่ลำพังการหาเงินและใช้จ่ายไปวันๆนั้น เป็นสิ่งที่ไม่มั่นคงเอาเสียเลย การเก็บออมจึงถือเป็นเรื่องที่ควรกระทำเป็นอย่างยิ่ง เพื่อให้เราได้มีเงินสำหรับใช้จ่ายในอนาคต ซึ่งตอนนั้นเราอาจจะไม่สามารถทำงาน หรือหารายได้ได้อีกแล้ว แต่ก่อนจะถึงวันนั้น เราจะสามารถเก็บออมอย่างมีคุณภาพได้อย่างไร ขั้นตอนแรกเราควรเริ่มที่การรู้จักเก็บ ให้ลองคิดด้วยหลักการ เก็บก่อนใช้ คือเมื่อได้รับเงินมา ให้แบ่งเงินไว้ส่วนหนึ่งเพื่อการออม แล้วจึงใช้ส่วนที่เหลือ ซึ่งก็ต้องแบ่งออมอย่างพอดี ไม่ตึงไปจนไม่ได้ใช้จ่าย และไม่หย่อนไปใช้เงินฟุ่มเฟือย จนไม่มีเงินเหลือเก็บนะครับ รู้จักใช้ ให้เราทำการวางแผนการใช้จ่ายในแต่ละเดือนหรือปีอย่างชัดเจน ว่าเรามีรายจ่ายอะไรบ้าง และจะต้องควบคุมให้เป็นไปตามแผนการที่วางไว้ แล้วอย่าลืมที่จะเตรียมเงินไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน อย่างน้อยๆ 3-6 เท่าของค่าใช้จ่ายต่อเดือนด้วยนะครับ อย่างไรก็ดี การออมไม่ได้มีเพียงการเก็บเงินไว้กับตัวหรือฝากธนาคารเท่านั้น แต่การออมยังรวมไปถึงการลงทุนในแหล่งต่างๆ ตามความสนใจของเราด้วย ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนกับกองทุนต่างๆ ทั้งระยะสั้นและระยะยาว การซื้อพันธบัตร การซื้อทอง ซื้อหุ้น รวมไปถึงการซื้ออสังหาริมทรัพย์ ทั้งหมดล้วนถือเป็นวิธีการออมเงินได้ทั้งนั้น ทั้งยังเป็นการสร้างโอกาสให้เงินของเราสามารถงอกเงยไปได้มากขึ้นอีกด้วยครับ และสุดท้ายการทำประกัน ไม่ว่าจะเป็นประกันสุขภาพ ประกันอุบัติเหตุ หรือประกันชีวิต ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายๆ คนมองว่าไม่จำเป็นนัก และเหมือนเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ แต่ในอีกมุมหนึ่งก็เป็นหลักประกันชั้นดี เพราะเราไม่อาจรู้อนาคตได้ หากวันหนึ่งเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นกับตัวเรา ไม่ว่าจะถึงชีวิตหรือไม่ เราเองก็จะไม่ก่อภาระให้กับตนเองหรือคนใกล้ชิดครับ แต่ไม่ว่าอย่างไรจะเก็บออมในรูปแบบไหน สิ่งที่ต้องจดจำไว้เสมอ คือเราจะต้องยึดอยู่ที่ความพอดี ไม่มากไป ไม่น้อยไป เพื่อที่จะคงความสุขในชีวิตก่อนวัยเกษียณของคุณ และก้าวสู่การเป็นผู้สูงอายุที่มีสถานะการเงินที่มั่นคงครับ
เริ่มออมตั้งแต่วันนี้เพื่อในอนาคตเราจะมีการใช้ชีวิตที่สะดวกสบายและสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้รายการชาญชราหมดเวลาลงแล้วค่ะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าปลาและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สุขใจอย่างนี้อยู่อย่างชาญชรา อยู่อย่างชาญชรา อยู่ได้อย่างมีคุณค่าอยู่อย่างชาญชรา อยู่อย่างชาญชราอายุว่าเป็นเพียงตัวเลขในเมื่อหัวใจเรายังคงเปี่ยมด้วยพลัง ชีวิตเริ่มต้นอีกครั้ง เรียนรู้ก้าวเดินต่อไปอย่างชาญชรา ชีวิตเริ่มต้นอีกครั้ง เรียนรู้ก้าวเดินต่อไปอย่างชาญชรา